เปิดกาชาหาเซเบอร์แบบไม่มีการันตี มีแถมตู้ไพนอนให้นิดหน่อยนะ ซีรีส์ที่น่าปวดใจพร้อมแล้ว งั้นก็ไปลุยกันเลย มันคงไม่ออกเลยขนาดนั้นหรอก <laughs> ตามหลักอะ ตามคาดครับ ยัง ตอนเนี้ยเจ็ดสิบละ งั้นผมขอเปิดทีละใบแล้วกันเนาะ ยังอีก เจ็ดสิบเก้า มาละ เออ ไม่หลุดเลท yes yes โอ้แต่ลึกเหมือนกันนะ เกือบแปดสิบอะ หมดไปหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง โอเค เรียบร้อยนะครับ ครบตามที่ต้องการนะครับ เหลืออีกเจ็ดสิบเอ็ดโลนะครับ ตรงนี้นะฮะ ถือว่าถึงจะได้อาร์เชอร์นะ ส่วนตัวอาร์เชอร์เรารับฟรีไปแล้วนะครับ จากการที่เราไปเล่นในเรื่องมาแล้วเนี่ย ผมขอเปิดไพนอลแล้วกันนะ เจ็ดสิบก็ยังไม่ออกนะฮะ ไพนอลครับ คุณจะลึกเหมือนเดิมเลยใช่ไหมเนี่ย มารับการ์ดก่อนแล้วกัน เรียบร้อย แลกเสร็จสิ้นนะฮะ แปดสิบอะ เนี่ย ต้องมาแล้วเนี่ย แปดสิบแล้วนะไพนอน เฮ้ย ไพนอน เอาจริงเหรอ แปดสิบแล้วนะไพนอน ยังไม่มาอีก ต้องมาแล้วมั้งไพนอน แปดเอ็ดแล้วนะ เออ ใครเน่ ไพนอนเกเขา